10. จัมเปยชาดก ว่าด้วยพญานาคจัมเปยะ พระราชาทรงเห็นนางนาคสุมนาอยู่ในอากาศจึงตรัสว่า 240 เธอเป็นใครกันหนอ รัศมีช่างงามผ่องใสดุจสายฟ้า อุปมาเหมือนดาวประกายพลึก ข้าพเจ้าไม่เข้าใจเธอว่า เป็นเทพธิดา หญิงคนธรรพ์ หรือหญิงมนุษย์หนอ นางนาคสุมาณาได้ฟังดังนั้นแล้วจึงตรัสตอบว่า 241 ขอเดชะพระมหาราช หม่อมฉันมิใช่เทพธิดา มิใช่หญิงคนธรรพ์ มิใช่หญิงมนุษย์ หม่อมฉันเป็นนางนาคกัญญา มาที่นี่เพราะเหตุอย่างหนึ่ง พระราชาตรัสถามว่า 242 เธอมีจิตกระวนกระวาย อินทรีย์เศร้าหมอง มีหยาดน้ำตาไหลนองหน้า แม่นาง เชิญบอกมาเถิด อะไรของเธอหาย หรือเธอปรารถนาสิ่งใด จึงมาที่นี้ นางนาคสุมนาตอบว่า 243 ก็ชาวโลกเรียกร้องสัตว์ใดว่า อุรคชาติ ผู้มีเดชยิ่งใหญ่ ขอเดชะ พระองค์ผู้จอมชน ชนทั้งหลายเรียกสัตว์นั้นว่านาค ชายผู้ต้องการเลี้ยงชีพจึงจับนาคนั้นมา นาคนั้นเป็นสามีหม่อมฉัน ขอพระองค์โปรดทรงปล่อยนาคนั้นจากเครื่องผูกเถิดเพคะ พระราชาตรัสถามว่า 244 นาคราช นี้ประกอบด้วยกำลังและความเพียร กลับมาตกอยู่ในเงื้อมมือของคนวณิพกได้อย่างไร แม่นางนาคกัญญา ขอแม่นางจงบอกเนื้อความนั้นแก่เรา เราจะรู้ว่านาคราชถูกจับมาได้อย่างไร นางนาคสุมนาตอบว่า 245 แท้จริงนาคราชนั้นประกอบด้วยกำลังและความเพียร พึงกระทำแม้พระนครให้เป็นเท่าธุลีได้ แต่เพราะนาคราชเป็นผู้นบนอบพระธรรม ฉะนั้นจึงบากบั่นบำเพ็ญตบะ 246 ขอเดชะพระมหาราช นาคราชอธิษฐาน จาตุทสีอุโบสถ และ บรรณรสีอุโบสถ นอนรักษาอุโบสถอยู่ใกล้หนทางสีแพร่ง ชายผู้ต้องการเลี้ยงชีพได้จับนาคราชนั้นมา นาคราชนั้นเป็นสามีหม่อมฉัน ขอพระองค์โปรดปล่อยนาคราชนั้น จากเครื่องพันธนาการเถิดเพคะ และนางอ้อนวอนพระราชานั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า247 นางนาค 16,000 นางสวมใส่กุณฑลแก้วมณีนอนอยู่ในห้องใต้น้ำ นางนาคแม้เหล่านั้นยึดเอานาคราชนั้นเป็นที่พึ่ง 248 ขอพระองค์โปรดปล่อยนาคราชไปโดยธรรม ด้วยความไม่ผลุนผลันด้วยบ้านสวยร้อยหลัง ทองคำร้อยแท่ง และโคร้อยตัว ขออุรักชาติผู้ได้รับการปล่อยแล้ว จงท่องเที่ยวไป ขอนาคราชผู้ต้องการบุญจงพ้นจากเครื่องผูก พระราชาตรัสว่า249 249 เราจะปล่อยนาคราชไปโดยธรรม ด้วยความไม่ผลุนผลัน ด้วยบ้านสวยร้อยหลัง ทองคำร้อยแท่ง และโคร้อยตัว ขออุรักชาติผู้ได้รับการปล่อยตัวแล้วจงท่องเที่ยวไป ขอนาคราชผู้ต้องการบุญจงพ้นจากเครื่องผูก250 พ่อพรานเราจะให้ทองคำแก่ท่านร้อยแท่ง ต่างหูแก้วมณีมีค่ามาก และบัลลังก์สี่เหลี่ยม มีสีอันเป็นสิริคล้ายดอกสามหาว251 ภรรยาที่เหมาะสมกันสองคน และโคอุสภะอีกร้อยตัว ขออุรักชาติผู้ได้รับการปล่อยตัวแล้วจงท่องเที่ยวไป ขอนาคราชผู้ต้องการบุญจงพ้นจากเครื่องผูก นายพลานกราบทูลพระราชาว่า242 ขอเดชะพระองค์ผู้จอมชน แม้จะทรงเว้นจากการพระราชทาน เพียงพระดำรัสของพระองค์เท่านั้น ข้าพระพุทธเจ้าก็จะปล่อยอุรักชาตินั้นจากเครื่องผูก ขออุรักชาติผู้ได้รับการปลดปล่อยตัวแล้วจงท่องเที่ยวไป ขอนาคราชผู้ต้องการบุญจงพ้นจากเครื่องผูก พระศาสดาทรงประกาศความนั้นว่า 243 พญานาคจัมเปยะหลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการแล้ว ได้กราบทูลพระราชานั้นว่า ขอเดชะพระเจ้ากาสี ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบังคมพระองค์ ขอเดชะ พระองค์ผู้ผดุงแคว้นกาสีให้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบังคมพระองค์ ขอประคองอัญชลีต่อพระองค์ ขอเชิญเสด็จทอดพระเนตรนิเวศของข้าพระองค์ พระราชาตรัสว่า 254 นาคราช แน่นอนทีเดียว ที่เขาพูดกันว่ามนุษย์กับอมนุษย์จะพึงคุ้นเคยกัน เป็นเรื่องคุ้นเคยกันได้ยาก แต่ถ้าท่านขอร้องเราเกี่ยวกับเรื่องนั้น เราก็จะไปเยี่ยมที่อยู่ของท่าน ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เมื่อจะปฏิญญาให้พระราชาทรงเชื่อ จึงกราบทูลว่า 255 ขอเดชะพระมหาราช ถึงลมจะพัดพาเอาภูเขาไปได้ก็ดี ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จะพึงแผดเผาแผ่นดินก็ดี แม่น้ำทุกสายจะพึงไหลทวนกระแสก็ดี ถึงอย่างนั้น ข้าพระพุทธเจ้าก็จะไม่พูดเท็จแน่นอน 246 ขอเดชะพระมหาราช ถึงท้องฟ้าจะพึงถล่มทลาย น้ำทะเลจะพึงเหือดแห้ง แผ่นดินซึ่งมีนามว่าภูตธารา และวสุนธราจะพึงม้วนเข้า และภูเขาสิเนรุศิลาล้วนจะพึงถอนขึ้นทั้งรากก็ดี ถึงอย่างนั้น ข้าพระพุทธเจ้าก็จะไม่พึงพูดเท็จ พระราชาไม่ทรงเชื่อจึงตรัสซ้ำอีกว่า 257 นาคราช แน่นอนทีเดียวที่เขาพูดกันว่า มนุษย์กับอมนุษย์จะพึงคุ้นเคยกัน เป็นเรื่องคุ้นเคยกันได้ยาก แต่ถ้าท่านขอร้องเราเกี่ยวกับเรื่องนั้น เราก็จะไปเยี่ยมที่อยู่ของท่าน และตรัสคาถาต่อไปว่า 258 พวกท่านเป็นผู้มีพิษร้ายแรงยิ่งนัก มีเดชมาก แล้วก็โกรธง่าย ถ้าหลุดพ้นจากเครื่องผูกเพราะเรา ควรจะรู้คุณที่เรากระทำแล้ว พระโพธิสัตว์เมื่อจะทำปฏิญญาอีก จึงกราบทูลว่า 259 ผู้ใดถูกขังติดอยู่ในกระชังใกล้จะตาย ยังไม่รู้จักบุญคุณที่พระองค์ทรงทำแล้วเช่นนั้น ขอผู้นั้นจงหมกไหมอยู่ในนรกที่โหดร้าย อย่าได้สำราญทางกายอย่างใดอย่างหนึ่งเลย พระราชาทรงชมเชยพระโพธิสัตว์นั้นว่า 260 ขอปฏิญญาของท่านจงเป็นสัตย์จริงเถิด ขอท่านอย่าเป็นผู้มีนิสัยมักโกรธและผูกโกรธ ขอครุฑทั้งหลายจงงดเว้นตระกูลนาคของท่านทั้งมวล เหมือนบุคคลงดเว้นไฟในขิมหันตฤดู ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็ได้ชมเชยพระราชาว่า 261 ขอเดชะพระองค์ผู้จอมชน พระองค์ทรงอนุเคราะห์ตระกูลนาค เหมือนมารดาอนุเคราะห์บุตรสุดที่รักคนเดียว ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมกับตระกูลนาค จะทำการขวนขวายตอบแทนพระองค์อย่างโอฬาร พระราชาทรงมีพระประสงค์จะเสด็จไปยังภพนาค จึงรับสั่งว่า 262 เจ้าพนักงานทั้งหลายจงเทียมราชรถที่งามวิจิตร จงเทียมม้าอัสดรที่ฝึกดีแล้ว ซึ่งเกิดในแคว้นกัมโพชะ อันหนึ่งจงผูกช้างตัวประเสริฐ ซึ่งประดับด้วยสุวรรณวัฏฐาภรณ์ เราจะไปเยี่ยมนิเวศของนาคราช พระศาสดาตรัสพระคาถาว่า 263 เจ้าพนักงานตีกลอง ตะโพน แกว่งบันเดาะ เป่าสัง ต่อพระเจ้าอุคเสน พระราชามีหมู่นารีแวดล้อม เสด็จไปท่ามกลางหมู่นารีงดงามยิ่งนัก พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเรื่องนั้น จึงตรัสว่า 264 พระราชาผู้ผดุงแคว้นกาสีให้เจริญ ได้ทอดพระเนตรภูมิภาคที่วิจิตรด้วยทรายทอง และปราสาททอง ซึ่งปูด้วยแผ่นกระดานแก้วไพฑูรย์ 265 พระราชาพระองค์นั้นเสด็จเข้าไปยังนิเวศของพญานาคจัมปยะ ซึ่งประดับตกแต่งไว้แล้ว อันมีรัศมีโอภาสเปล่งปลั่ง ดุจแสงอาทิตย์แรกอุทัย และประดุจสายฟ้าในกลุ่มเมฆ 266 พระเจ้ากาสีพระองค์นั้น เสด็จทอดพระเนตรจนทั่วพระนิเวศของพญานาคจัมปยะ ที่ดารดาษด้วยพฤกษชาตินานาพันธุ์ ซึ่งอบอวลด้วยกลิ่นหอมนานาประการ 267 เมื่อพระเจ้ากาสีเสด็จไปยังนิเวศของพญานาคจัมเปยะ เหล่าเทพดนตรีก็บรรเลง ทั้งเหล่านางนาคกัญญาก็ฟ้อนรำ 268 พระเจ้ากาสีเสด็จขึ้นสู่นาคนิเวศ ซึ่ง มีหมู่นาคกัญญาตามเสด็จ ทรงพอพระทัยประทับบนภัทรบิดทองคำ มีพนักงานอิงฉาบไล้ด้วยจุลแก่นจันทร์หอมซึ่งเป็นทิพย์ 269 พระองค์เสวย และทรงรื่นรมอยู่ในนาคพิภพนั้นแล้ว ได้ตรัสกับพญานาคจัมเปยะว่า ท่านมีวิมานอันประเสริฐเหล่านี้ ซึ่งรัศมีเปล่งปลั่งดังรัศมีดวงอาทิตย์ วิมานเช่นนี้ในมนุษยโลกไม่มี นาคราช เพื่อประสงค์อะไรอีกท่านจึงยังบำเพ็ญตบะอยู่ 270 นางนาคกัญญาเหล่านั้นสวมสังวาลทองคำ ใส่เสื้อผ้าสวยงาม มีองคุลีกลมกลึง มีฝ่ามือฝ่าเท้าแดง ผิวพรรณไม่ซามเลย คอยประคองให้ท่านดื่มน้ำทิพย์ ความงามเช่นนี้ในมนุษยโลกไม่มี นาคราช เพื่อประสงค์อะไรท่านจึงยังบำเพ็ญตบะอยู่ 271 อันหนึ่ง ในพิภพของท่าน แม่น้ำเหล่านี้ ดาดดื่นด้วยฝูงปลามีเกร็ดหนานานาชนิด มีนกเงือกเปล่งสำเนียงเสียงร้องอยู่ระงมไพร มีท่าน้ำที่สวยงาม นาทีทิพย์เช่นนี้ในมนุษยโลกไม่มี นาคราช เพื่อประสงค์อะไรอีก ท่านจึงยังบำเพ็ญตบะอยู่ 272 ฝูงนกกระเรียน นกยูง หงส์ และนกดูวาวทิพย์ ต่างพากันเปล่งสำเนียงประสานเสียงอย่างไพเราะ โผผินไปมา ปักสีทิพย์เช่นนี้ในมนุษยโลกไม่มี นาคราช เพื่อประสงค์อะไรท่านจึงยังบำเพ็ญตบะอยู่ 273 ต้นมะม่วงต้นสาละต้นหมากเม่าต้นว่าต้นราชพฤกษ์ และต้นแคฝอย ผลิดอกออกผลบานสะพรั่งรุกขชาติอันเป็นทิพย์เช่นนี้ในมนุษยโลกไม่มี นาคราช เพื่อประสงค์อะไรท่านจึงบำเพ็ญตบะอยู่ 274 อันหนึ่งรอบๆสระโบกขรณีของท่าน ทิพย์สุคนเหล่านี้หอมฟุ้งตลบอบอวนไม่ขาดสาย ทิพสุคนเช่นนี้ในมนุษยโลกไม่มี นาคราช เพื่อประสงค์อะไรท่านจึงยังบำเพ็ญตบะอยู่ นาคราชกราบทูลว่า275ขอเดชะพระองค์ผู้จอมชน ข้าพระองค์บำเพ็ญตบะเพราะเหตุแห่งบุตร เพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติ แม้หรือเพราะเหตุแห่งอายุก็หาไม่ แต่เพราะข้าพระพุทธเจ้าปรารถนากำเนิดแห่งมนุษย์ เพราะเหตุนั้น จึงบากบั่นบำเพ็ญตบะอยู่ พระราชาทรงชมเชยพระโพธิสัตว์ว่า276ท่านมีดวงเนตรแดง มีรัศมีเปล่งปลั่งประดับตกแต่งอย่างสวยงาม ตัดผมโกนหนวดเรียบร้อยชโลมลูบไล้ด้วยจุนแก่นจันแดง เปล่งรัศมีไปทั่วทิศ ดุจราชาแห่งคนธรรพ์277ท่านถึงพร้อมด้วยเทพฤทธิ์ มีอานุภาพยิ่งใหญ่ เพียบพร้อมด้วยกามทั้งสิ้น นาคราช เราขอถามเนื้อความนั้นกับท่าน มนุษยโลกมีอะไรประเสริฐกว่านาคพิภพนี้หรือ เพียบพร้อมด้วยกามทั้งสิ้น นาคราช เราขอถามเนื้อความนั้นกับท่าน มนุษยโลกมีอะไรประเสริฐกว่านาคพิภพนี้หรือ นาคราชกราบทูลว่า278ขอเดชะพระองค์ผู้จอมชน นอกจากมนุษยโลกแล้ว ความบริสุทธิ์เหนือความสำรวมย่อมไม่มี ข้าพระพุทธเจ้าได้กำเนิดมนุษย์แล้ว จะทำที่สุดแห่งการเกิดและการตาย พระราชาตรัสว่า279ชนเหล่าใดมีปัญญาเป็นพหูสูตร คิดเหตุการได้เป็นอันมาก ชนเหล่านั้นควรคบโดยแท้ ข้าพเจ้าเห็นนางนาคกัญญา และตัวท่านแล้วจะทำบุญให้มาก นั่นนาคราช นาคราชกราบทูลว่า280ชนเหล่าใดมีปัญญาเป็นพหูสูตร คิดเหตุการได้เป็นอันมาก ชนเหล่านั้นควรคบโดยแท้ ขอเดชะพระมหาราช พระองค์เห็นนางนาคกัญญา และข้าพระพุทธเจ้าแล้ว โปรดทรงทำบุญให้มากเถิด พระโพธิสัตว์เมื่อจะแสดงทรัพย์จึงกราบทูลว่า 281 ก็เงินทองของข้าพระพุทธเจ้านี้มีอยู่เพียงพอ กองทองคำสูงประมาณชั่วลำตาล พระองค์โปรดให้ขนไปจากที่นี่ แล้วจงให้สร้างตำหนักทองคำ และสร้างกำแพงเงินเถิด 282 อันหนึ่งแก้วมุกดาประมาณ 5,000 เล่มเกวียน 283 ขอเดชะพระมหาราชผู้ประเสริฐ ทรงมีพระปรีชาอันล้ำเลิศ ขอพระองค์โปรดเสวยราชสมบัติ ครอบครองกรุงพาราณสีซึ่งมั่งคั่งสมบูรณ์ สง่างามล้ำเลิศ ดุจทิพยวิมานเห็นปานนี้เถิด จำเปยชาดกที่10 จบ